สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันต่อกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ วันนี้เริ่มต้นที่ time frame daily นะ เพราะว่าเมื่อวานเราวิเคราะห์ให้ไปในช่วงของ Let Trade Live นะคะ ซึ่งเป็นไลฟ์ไปทาง YouTube นะ กับเพจของ Trading Spartan Thailand นะทุกคนเราก็จะไม่ได้ส่งมาเป็นวิดีโอสั้นเนาะในนั้นก็จะเล่าเหลาจะเหลาจะเล่าเหลายาว ตกลงจะพูดอะไรนั่นแหละจะเล่ายาวนั่นแหละนะ เมื่อวานก็อธิบายไปละเอียดทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูต่อว่าวันนี้ทำทรงเป็นยังไงบ้าง วันนี้ทำ channel ใหม่ทุกคนด้านบนนะครับ Resistance ระดับ Daily Set กรอบใหม่แล้ว ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจุดศูนย์สาม นะคะ แล้วก็กรอบล่างยังไม่เซตใหม่แต่ใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ ตรงที่เป็น Resistance Turn มาเป็น Support ที่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดจุดสามหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากำลังวิ่งติดอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด กับ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นั่นเองนะคะ สี่พัน กว่าจุดนะคะ ตรงนี้อยู่ตรงกลางกรอบพอดีเลยนะทุกคน หมายความว่าหลังจากชน resistance นี้แล้วย่อลงมาถึงกลางกรอบเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุดกลางลงมาก็มีโอกาสลงมา test หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ได้นะคะ อันนี้คือมุมมองใหญ่นะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อว่าวันนี้มันจะมีโอกาสลงหรือเปล่าจนกว่าจะมีสัญญาณ confirm เนาะ แรงซื้อแรงขายนะคะ วันนี้ time frame daily เองนะคะ แรงซื้อพักตัวแรงอยู่ แรงขายก็ยังไม่ค่อยมาหรอก แต่ก็มีการย่อตัวลงมาของราคาเป็นระยะ โอเค มาดู time frame สี่ชั่วโมงนะ วันนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ วิ่งติดอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าแปดสอง กับ หนึ่งเก้าหกสี่จุดสองสาม นะ เนี่ยเมื่อตั้งแต่เมื่อวานแล้ววิ่งตบขึ้นตบลงอยู่ในเนี้ย เป็นพันกว่าจุดเลยทีเดียว ถ้าใครถนัดเล่นแบบ sideway ก็น่าจะได้กำไรอยู่นะคะ แล้วก็ทำท่าแบบว่าอยากจะกดลงมากเลยทีเดียวนะครับ แต่เราเกิดเห็นสัญญาณนี้ขึ้นมา blue dot มาข้างล่างนะครับ แล้ว red dot ยังไม่มาหมายความว่าจบแท่งนี้แล้วถ้ามันไม่หลุด หนึ่งเก้าหกสี่ มันก็จะเด้งขึ้นไปใหม่นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือมุมมองแรก มุมมองที่สอง ถ้าเด้งขึ้นไปใหม่ ติดตามดูก่อนว่าข้างบนนี้ผ่านหรือเปล่า หนึ่งเก้าแปดสอง นะ โอเค ถ้าไม่ผ่านก็วิ่งติดอยู่ที่เดิม แล้วก็ติดตามดูนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าวันนี้นะครับ แท่งสี่ชั่วโมงถัดไปอีกเนี่ย หรือว่าช่วงของตลาดนิวยอร์กนะคะ ยังไม่มีสัญญาณข่าวความรุนแรงอะไรเพิ่มเติม หรือว่า ตัวของสิ่งที่ทำให้ราคาทองคำตอนนี้มันมันเริ่มที่จะ ย่อตัวลงมาได้บ้างนะคะ ก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตร มันปรับตัวสูงขึ้นนะคะมันก็ทำให้ดอลลาร์แข็งชั่วคราวอย่างที่บอกเมื่อวานว่ามันจะทำให้ตลาดสวิงไปมาหรือว่าผันผวนนั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องมาติดตามดูว่าเฮ้ยตลาดจะเล่นเรื่องไหนกันแน่นะคะโอ้โหก็ผันผวนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เช็คนะว่าเฮ้ยถ้าหลุด support เนี้ยมันจะลงไปไหนต่อได้หรือว่าถ้ามันปีน ปีน resistance เนี่ยมันไปไหนต่อได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ภาพรวมคือเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงใน time frame สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าสัญญาณ over มาอันแรก อันที่สองคือ ขึ้นมา test Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญคือบริเวณนี้เลยนะคะ Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย ถ้าราคายังปรับตัวลงใต้บริเวณนี้ได้อยู่ แล้วก็ มีนัยสำคัญว่าหลุด support หนึ่งเก้าหกสี่ เนี่ย มีโอกาสย่อตัวลึกกว่านี้ ถ้าลึกกว่านี้นะคะ เลเวลถัดมาของ support คือบริเวณนี้นะคะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดจุดสามหนึ่ง ที่เรารอคอยนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณเดียวกันกับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ และเป็นบริเวณที่สุดระยะสวิงรายวันวันนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ โอเค เห็นภาพแล้วนะ ข้างล่างนะ ทีนี้ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาจริงๆนี่แบบโอ้โห มีโอกาสลุ้น ลุ้นอะไร ลุ้นหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วไปทดสอบ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ข้างล่างนะครับ แต่ผ่านดันนี้ให้ได้ก่อนเถอะนะครับ เพราะตรงนี้เป็น จุดสำคัญนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เคยเป็น resistance แล้ว turn มาเป็น support นั่นเองนะคะ เป็นบริเวณที่ค่อนข้างแข็งแรง โอเค ถ้าหลุดจาก หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือบริเวณนี้นะคะ หนึ่งเก้าสองสาม แล้วก็ถัดลงมาคือ บริเวณนี้ หนึ่งเก้าศูนย์แปด แต่ผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนเถอะนะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ก่อนนะ แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ยังไงก็ยังจะอยากจะขึ้นต่ออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีปัจจัยหนุนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ราคาทองคำโอเค ทีนี้มาดูต่อว่าถ้าขึ้นต่อไปข้างบนเนาะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าปีน หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้นี่แหละ หรือว่าปีน resistance หนึ่งเก้าแปดสอง ได้นี่แหละนะครับ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญคือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เคยเป็น high ที่เคยมาติดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วถัดขึ้นมาอีกล่ะ ถัดขึ้นมาอีกคือสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้เลยนะครับ อยู่ที่บริเวณราคา สองพัน พอดีเป๊ะๆเลย ใช่ สองพัน ค่ะอ่ะถึงให้ สองพัน ให้พี่หน่อยเถอะอะไรอย่างนี้หลายคนก็ลุ้นนะ แล้วถ้าไปมากกว่า สองพัน ล่ะ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญอยู่ตรงไหน สำหรับเราเรามอง Fibonacci เจ็ดสิบแปดจุดหก นะที่บริเวณราคา สองศูนย์สองสอง นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือแบบว่า เฮ้ย ไปเก่งไปต่อไปไป <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วถัดมาอีกนะคะ ก็คือบริเวณนี้ แถว สองศูนย์สี่ห้า นะครับ หรือไปสุดๆเลยก็ไปรอทำ New High ใหม่เลยนะครับ ไป test สองศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะครับ แต่อันนี้ต้องแบบ โอ้โห น่าจะแบบข่าวรุนแรงเกี่ยวกับสงครามหรือแบบมีผู้เล่นเข้ามาจอยเยอะขึ้น มือที่สาม มือที่สี่อะไรเข้ามาพัวพันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามีโอกาสบินนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลยต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับความรุนแรงนะคะ ในอิสราเอลว่าจะบานปลายหรือเปล่านั่นเองนะครับ แต่ระหว่างทางนะคะ ถ้าไม่ไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากกว่าเดิมเนี่ย ก็ระมัดระวังการเทขายทำกำไรเป็นระยะ แล้วก็ช่วงนี้ราคาทองคำก็คือ test level สำคัญก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาก่อนได้ หรือว่าปิดขายทำกำไรก่อนได้ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังก่อนนะครับ ก็คือเป็นขาขึ้นก็เล่นฝั่งขาขึ้นดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ชาวสวนก็ใช้ทักษะสูงหน่อย โอเค แต่ว่าถ้าลงมามา test support สำคัญก็ให้เช็คทีละเลเวลของ support สำคัญที่เราบอกไปแล้วนั่นเองนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างที่บอกนะ ข่าวในตารางด้วยนะ บ๊ายบาย